ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมเพิ่ง อาบน้ำเสร็จยังไม่ได้มีโอกาสดูมีสติเลย ตอนนี้อยู่ที่ นานหนิงนะครับผม สวัสดีท้ายปีสำหรับทุกคนนะครับ ก็ รู้สึกว่าอยากคุยทุกคนหน่อย เพราะว่า EP 7เพิ่งจบแล้วก็เหลืออีก3 EP จะจบแล้วอะอีกนิดนึง เอ้ย ขอขายของนิดนึง เพิ่งอาบน้ำเสร็จอย่าลืมทา body oil ด้วยนะครับ คนดูไม่มีสติแล้วครับ เชื่อครับว่าคนดูไม่มีสติ เชื่อแบบเชื่ออย่างยิ่งเลย มาแล้ว <laughs> มาแล้วครับ ยังไม่ได้มีโอกาสดูเลย คืออยากดูนะ แต่แค่ ยังไม่ได้ว่างดู แล้วก็เพลงเพิ่งปล่อยไปแล้ว Love's Eye View มีใครได้ดูบ้างยัง ในวันที่ดาวหมดไฟยังมีฉัน ไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนใจฉัน อ๋อเงากระจก เอ้ย ตังว่าไง อยู่ไหนครับ ว่าไงครับเพื่อนอยู่ไหนครับ ไปไหนมาครับบ้างครับผม ไม่เจอเลยช่วงหลัง ก็นั่นแหละ ก็เพลงเพิ่งปล่อยไป Love I View นะครับผม มีพี่แอมเป็นคนแต่งนะครับ ขอบคุณพี่แอมมากเลยนะ ก็เลย เพราะเลยนะครับผม ใครยังไม่ฟังไปฟังกันด้วยนะครับ ใน YouTube ก็มีเพิ่งปล่อย เพลงชื่อ Love อ้ยเหี้ยอุ้ยขอโทษครับ เพลงชื่อ Love's Eye View เป็นมุมมองความรักของช่างภาพ เพราะว่าพี่เป็นช่างภาพไง ก็เลย ต้องเป็น Love's Eye View คือตอนแรก เรื่องชื่อเพลงเรื่องเนี้ยของเพลงเนี้ยตลกมากเลย สวัสดีครับคุณนราวิทย์ สนใจ ไลฟ์ด้วยไหมครับ คือไอ้เรื่องเพลงชื่อเพลงตอนแรกของเพลงนี้มันตลก เพราะว่า มันเขาเรียกว่าอะไรเว้ย มัน ตอนแรกก็เหมือน พี่แอมเขายังไม่มีชื่อ แล้วพอยังไม่มีชื่อเนี่ย เขาก็เลยเขียนมาถามผม ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีแล้วผม ก็ไม่เห็นเหมือนกับว่าพี่แอมเขียนมาแล้วคิดไม่ออกอ้าว เฮ้ย
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่อยู่ไหนเนี่ยอยู่ในรถเหรอ
อยู่ในรถ เพิ่งกลับ
เพิ่งกลับ
ใช่วันนี้เรามีถ่าย
ออกไปซ้อมป่ะวันเนี้ย
ถ่ายซ้อมวันนี้ซ้อม
ไปถ่ายอะไรวะ
วันนี้มันมีถ่ายคอนเทนต์แจ๊สไปวันนี้เรามาถ่าย พูดได้แหละเรามาถ่าย dance practice ของเพลง Touch มาครับวันนี้ กำลังกลับ
อ๋อ ไอ้ฉันมันก็มา touch เธอมา touch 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 my body เอ้ย
Touch Touch เออ นี่เสียงขึ้นจมูกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออ อืม สิ่งก็จมูก
สุด
เป็นหวัดไม่ใช่เหรอ
ๆใช่ เฮ้ยพรุ่งนี้คุณโชว์นี่ใช่ไหม
เออ ได้พรุ่งนี้โชว์แล้ว ตอนแรกเครียดอยู่เนี่ยแต่ตอนนี้ผมโอเคแล้วผมหลุดพ้นแล้ว
สรุปไม่เป็นหวัดจ้ะ
ไม่เป็นละก็วันนั้น ก็วันนั้นที่ไข้ขึ้นใช่ปะ ก็น่าจะติดมึงแหละแต่ว่าผลสุดท้ายก็
อืม
โชคดี
หายก่อน
มันได้นอนมันได้เออมันได้นอนเยอะทั้งสองคืนอ่ะมันก็เลยแบบ ได้อยู่คือจริงๆแล้วเมื่อเช้าอ่ะจริงแล้วก็ไม่ได้ดีมากหรอกแต่ว่าพอมันได้นอนเพิ่มบนเครื่องปุ๊บมันก็เลย
อืม
โอเค
เออ
อืม
ดีแล้ว
แต่ก็แต่ก็สู้ๆหน่อยนะพรุ่งนี้
เราต้องสู้สู้กันต่อถ้าป่วย
เพราะว่า
ทำไมจะ
เครื่องบิน ค่อนข้างเล็ก ขากูติดอ่ะขามึงไม่เหลือแน่นอนอ่ะ
อืม กี่ชั่วโมงอะ
สองเองแป๊บเดียวแป๊บแป๊บ
2 ชั่วโมง เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เออได้ ไว้เจอกัน
ไป
แล้วอย่างนี้จะร้องไหวไหมเนี่ย
น่าจะไหวแล้วล่ะน่าจะไหวแล้วเดี๋ยวต้องหายให้ทัน
เฮ้ยไหวอยู่แล้วนี่อะคืนนี้ได้นอนอีกคืนแล้วก็พรุ่งนี้เอ้ยมา
นี่เราหนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้อีก
มะรืนเอ้ยนี่เออพรุ่งนี้ได้นอนอีกคืน ก็สบายละ
อืม
เออ คุณ ppnaravit ครับ EP 7เพิ่งจบครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ โอ้ยอย่างแรกเลยครับนี่เพลงเพราะมาก
หรือไม่ได้ดูเลย
เพลงเพราะมากคุณรู้ไหมเนี่ยว่าผมไปถ่าย
เฮ้ยขอบคุณมากนะครับ
MV คุณเนี่ย
ฮะเออว่าจะถามอยู่
ต้องรู้อยู่แล้วล่ะต้องรู้อยู่แล้ว อืม
ไม่คือรู้ว่ารู้แค่ว่ามันจะเป็นหน้าแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบวิดีโอเลยอันนั้นคือไปถ่ายตอนไหนอะ
ถ่ายวัน นั้นคุณไม่ได้มาวันนั้นคุณน่าจะ ถ่ายงาน ผม ถ่ายวันที่ Live Riser Concert อะ
อืม
ใช่หลังจากจบไลเซอร์ของคอนเสิร์ตไลฟ์ไลเซอร์
ถ่ายวันไลฟ์ไลเซอร์ อ๋อ
ใช่แล้วก็ไปถ่าย insert เข้า MV คุณนะครับแต่เพลงดีมากเลยนี้ต้องขอพูด
อ๋อก็ถ่าย อุ้ยขอบคุณนะครับ คุณนี่เลยครับคุณพี่แอมเลยครับผม
สุดๆไปเลย
คุณพี่แอมอัจฉริยาเลยครับ เพราะสุดๆไปเลย อ๋อก็คือไอ้ที่มึงถ่ายก็คือถ่ายฉากเขียวเลยปะ
EP 7เพิ่งจบไป ใช่ ใช่ใช่ใช่เป็นจริงๆแล้วไม่ใช่ถ่ายฉากเขียวด้วยมันคือถ่ายแบบ background สีดำๆอ่ะห้องขาวๆอ่ะแล้วเขาเอาแบบมันโฟมสีดำกับเอาแบบ คล้ายๆแบบสีดำๆใหญ่ๆมาแปะไว้อะไรเงี้ยเออ
อ๋ออ๋อแล้วก็
อุ้ยแต่ว่า เขาทำ
ไปขี่เขา
ดีมากเลยนะใน MV อ่ะ
อืมเฮ้ยพี่กับตันทำพี่กับตันทำ
ใช่ เลิศเลยล่ะ
เออ ดี ก็ฝากไปฟังกันด้วยนะครับผมทั้งเพลงผมและเพลงปอนนะครับผม
จะจบแล้วอ่ะพีอ่ะ เออใช่ ครับผมฝากด้วยครับ
ใช่ ใช่ จะจบแล้ว3 EP สุดท้าย
รู้สึกเร็วมากเลยเอาตรงๆว่าแบบ มันเพิ่งออกเองมันเพิ่งจัดเฟิร์ส
อืม
EP ไปกันเองแป๊บเดียวจะจบละ
จริง 35คิวที่ถ่ายกันมา หายไวอย่างกับพริบตา
ติดต่อ ก็ขอให้เป็นความทรงจำดีๆของทุกๆคนแล้วกันกลับไปดูกันเยอะๆนะครับ
เฮ้ย อืม จริงกลับไปดูกันเยอะๆนะครับผม มันสนุกนะครับ
อืม
มีอีกสัก100 EP ได้ไหม
โอ้โห
ของงบด้วยครับ
เพราะเราอาจจะไม่มีคิวทำอย่างอื่นนะ
เบิกงบด้วยครับ เออไม่มีคิวด้วยครับผม
ไม่มีคิวไปออกอีเวนต์นะครับ
ติดมหากาพย์สกาเลตครับ จริงคิวออกอีเวนต์ทุกวันนี้ไม่มีคิวออกอีเวนต์เลย เศร้า ติดสกาเลต มกรา มกราที่เห็นที่ณนนท์พูดปะ
อะไรนะ
เห็นที่ณนนท์พูดปะ ก็คือมกราคือหายไปทั้งเดือนอ่ะอันนั้นคือเรื่องจริงนะ
ว่า เรื่องจริงใช่ไหมเห็นบอกว่าขึ้นเหนือดิ
อยากบอกแฟนๆทุกคนว่าณนนท์เขาไม่ได้พูดเล่นนะครับผมพี่ณนนท์เขาพูดจริงนะครับหายไปทั้งเดือนจริงๆนะครับ
อืม
อืม
มีแฟนคลับงงอะดิไลฟ์แบบเซอร์ไพรส์สุด
อืม
ๆชอบมากๆคือวนไปสิบรอบแล้วอุ้ย
เออ
ดีใจ
อันนี้ได้ดูยัง
ดูไปแล้วคือนั่งคือดูแบบดู cut scene มาเลยเมื่อกี้ แต่อย่างถ้าดู uncut ยังไม่ได้ดูอ่ะ
อ๋อ
แต่พอจำได้อยู่
อืม นี่ยังไม่ได้ดูเลยนอกจากที่ถ่าย react ไปอ่ะก็คือยังไม่ได้ดูเลย
ใช่ใช่ใช่ที่ถ่ายเรียงไปพอจำได้อยู่
คือ อืมคือจะเล่าให้ฟังครับทุกคนคือเวลาถ่าย react เนี่ยมันไม่ได้ ดูทั้งตอน มันดูแค่เป็นซีนเอา
หยอบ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 ไปเลย
ใช่ใช่ก็เลยแบบ ก็เลยจำไม่ค่อยได้ว่า มันมีอะไรแล้วก็จะได้ไปช่วยปั่นยอดด้วยนะชี
เออ
หนึ่งวิวของเราก็นับ
เดี๋ยวเนี่ยเห็นคนกลับไปดูนี่ด้วยเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวอ่ะโอ้โหเต็มฟีดเลย
เออคนชอบเพื่อนนายเยอะนะ
ใช่
เห็นคนชมเพื่อนนายเยอะมากเลยนะ
ขอบคุณมากๆ3 ปีแล้วเพื่อนนายเอ้ยสามสองสามสองสองปี
เพราะว่าเห็น สามสาม
3 ปีอะเออใช่สาม ใช่ โอ้ยเร็วมาก
อืมสามสาม เร็วเร็วจริง แล้วไอ
ที่นี่กี่โมงเที่ยงคืนปะ
ไอ้นี่ด้วยไอ้ VR กับปลาบนฟ้าด้วย เพราะว่า สี่เรื่องเห็นติด top 30อาชีหมดเลยป่ะ
ใช่
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
ก็
ดู VR สี่รอบเลยเหรอโอ้16
อาริกาโตะนะครับ
ตอน
เชียร์ครับทุกคน ก็ใครดูใครรอดูคุณทีก็ไปดู VR ได้จุกๆเลย16ตอน ปลาบนฟ้าก็ 12หรือ13อ่ะ
จริง 12 ตอน
สิบ12ตอนใช่เออ
สองตอนใช่แล้วก็เพื่อนนาย 12 ตอน
ปลาบนฟ้า 12 แล้วก็เพื่อนนายก็12อืม จุกๆเลยมีสติอีก10ตอน
จุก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  ทุกคนรอเลยครับแฟนปาร์ตี้อ่ะ ถอดสมองมาดูนะ
อืม <laughs> ถอดชอบคำว่าถอดสมองมาดูอ่ะ
เพราะว่าคลายเครียดเลยอ่ะ
แต่ก็จริง เออจาก sequence แล้วอ่ะก็คือถอดสมองมาดูจริงๆอ่ะ เริ่ม เดี๋ยวรอหมด fan con เนี้ยเดี๋ยวเริ่มซ้อมแล้ว แฟนคอนเอที่จีนเนี้ย
ใช่
หมดอันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวกลับไปซ้อมแล้ว
ช่วงปีใหม่
ปีใหม่หยุด ไม่ถึง3 วันอะ
มันหยุดมา
ไม่ถึงประมาณแบบ 3-4 วันอะ
สามสี่ อืม
หยุดปีละครั้งหยุดแค่ปีใหม่3-4 วันแล้วก็ลุยกันต่อ
มีงานยาว
พอไม่มีฟ้าดาวเลยมีวันหยุดละ
ๆใช่ รอเจอทุกคนนะครับ ถ้ามีอีเวนต์เปิดอีกก็มาหาพวกเรากันอีกได้นะครับ
ใช
ถึง่ซีรีส์จบแล้วก็มาเจอกันได้นะครับ
ใช่ครับผม ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า King Power คือคนเยอะมากเยอะแบบเยอะมาก
เยอะมากใช่โอ้แบบ
เยอะแบบงงอ่ะ
ดีใจมาก
คือ มันอาจจะไม่ได้เห็นแบบขนาดนั้นเพราะว่า พื้นที่มันจำกัดเนาะใน King Power หมายถึงว่าเป็นวงกลมเนาะ
ๆจำกัด
แต่ว่าคือมันมีคนอยู่นอกห้างอ่ะก็เซอร์ไพรส์มากๆเหมือนกันหมายถึงว่าแบบ
สุด
คนมุงจากนอกห้างแล้วก็แบบ ไม่ใช่คนมุงหมายถึงว่าแบบคนที่มาตามดูอ่ะ อยู่รอบๆห้างอ่ะ
ๆอืม ใช่รอข้างนอกบ้างอะไรบ้างเลย
ก็เซอร์ไพรส์ตรงนั้นเหมือนกัน อืม ก็เดี๋ยวเจอกัน ทั้งแฟนปาร์ตี้ทั้งทุกคนแล้วก็ใครได้บัตรก็มาเจอกันนะครับผมใครได้บัตรไม่ต้องเสียใจนะ
ใช่ไม่ได้บัตรไม่ต้องเสียใจ
แล้วก็เห็นมีอะไรนะมีเรื่อง
อืม
มีคนอัพราคาไป30,000กว่าเลยป่ะ
อ๋อเออเห็นเหมือนกัน
เห็นเห็นเหมือนกันใช่ อันนั้นก็โหดเกิน
ใช่ เกินไม่น่ารักเลยเหรอ
อืม ไม่น่ารักนะครับคนดื้อ
ใช่ทำไมเธอถึงทำอย่างนี้ ไม่ได้ดั่งใจเลยทำไมถึงไปอัพราคากัน
เดี๋ยวจะส่งคุณ เออเดี๋ยวจะส่งคุณซีไปขยี้ให้แหลกเลยนะครับไอ้พวกร้านกดบอทอัพราคานะครับ
ใช่ จริงๆเราก็อย่าทำอย่างนั้นเลยเราอยากให้คนมาดูแบบมีความสุขกัน
อืม แล้วคือเข้าใจทุกคนเลยอ่ะคือความยากของมันก็คือว่า คือวิธีการ ปราบบัตรผีก็คือตัวผีก็คือการไม่ซื้อตัวผีฮะ แต่ว่า ถ้ามันอยากดูจริงๆคนมันก็ยอมจ่าย มันทำไงอ่ะมันก็ มัน ยากอ่ะ
ไม่สนับสนุนการ
แต่ไม่เป็นไรนะครับ ใช่ไม่สนับสนุนแต่ว่า ระวังกันด้วยละกันถ้าซื้อจริงๆก็ระวังโดนโกงเพราะเห็นมีบาง
ใช่ใช่ใช่โดนโกงกันเยอะมีอะไรอย่างนี้เยอะ
ท่านโกง กัน ใช่ เพราะว่า เห็นมีทั้งแฟนๆของพวกเราก็โดนโกงแฟนๆของมีสติก็โดนโกงบ้างแฟนๆของไม่ว่าจะเป็นเพอร์เซนต้าของวิลเลียมเอสหรือไม่ของบอนนี่เองก็ เห็นหมดอ่ะเห็นมีคนโดนแบบโดนอัพโดนอะไรหมดเลยอ่ะก็แบบระวังกันด้วยละกัน
พวกเราเป็นตำรวจโซเชียลอยู่นะ
ใช่ เฮ้ยคุณเห็นไอ้นี่แล้วใช่ปะที่ส่งไปอ่ะ ไอ้
ไปไหนเดี๋ยว
Baby Monster อ่ะ
อ๋อเห็นเหมือนกันโอ้ย ขอบคุณมากๆอาริตาใช่ราตรีสวัสดิ์นะคนดื้อ
แฮ่ภริตา อืม คน คนชื่อ แต่อยากเห็น พวก ไอดอลเก่าเขาพูดอันเนี้ย ฉันพร่ำบอกเธอเช้าค่ำ
เออ
<laughs> ทั้งอันอะ
อยากเห็นเหมือนกัน
น่าจะยาก
ตอนนี้มีเกิดปัญหาทางเทคนิค กำลังกลับบ้านแล้วด่าน เรียก ถามว่าออกรถนานหรือยัง
เหรอ
ใช่
แล้วเป็นไง
เดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปเคลียร์ปัญหาแป๊บนึง
นี่ออกมาจากด่าน จริงไหมเนี่ยอันนี้คือต้องลงไปใช่ไหมโอเคสู้ๆนะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวไปเอาสมุดอันนั้นให้เขาเฉยๆมาพี่คนขับรถ
บอกบอกคุณทีบอกว่าคุณเป็นคุณธีรกิจเคียรีแล้วคุณจะไปเคลียร์ปัญหา
ฉันคือคุณ ฉันคือคุณทีฉันจะจัดการเองเลย
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมกลับมา
ได้ได้ได้เป็นไงบอกด้วยเจอกันบ๊ายบาย
ได้ ได้เลยเจอกัน
นะครับคุณทีโดนรวบเลยนะครับ อืม นี่คือข้อพิสูจน์ว่าเน็ตไทยแรงกว่าเน็ตต่างประเทศขนาดไหน อ๋อของผมมัน แหลกใช่ไหมทุกคน อืม เข้าใจได้ครับผมคือ ผม ใช้ Wi-Fi ที่นี่แล้วผมต่อ VPN ไปอีกสายหนึ่งด้วยมันก็เลยอาจจะแหลกนิดนึงแต่ว่าเน็ตไทยแรงจริงเน็ตไทยแรงจริงเพราะว่าถ้าใน ranking โลกอะ เน็ตไทยแบบหนึ่งของผมเน็ตของไทยมันประมาณแบบ top 1 2 3เลยมั้งถ้าจะไม่ผิด อืม เอางี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นโรมมิ่งก่อนแล้วกัน ดูซิว่าจะดีขึ้นไหม สวัสดีครับ ทุกคนเปลี่ยนเป็นโรมมิ่งแล้วดีขึ้นไหม Hello, please answer me everybody. โอเค อาจจะยังนะ <laughs> โอเค ไลน์น่าจะปิวละโอเค บ๊ายบาย